เราขออาสาทำหน้าที่ส่งต่อความดี เดินหน้าขยายพื้นที่สีขาว เพื่อเปลี่ยนโลกทั้งใบไปสู่ความดีงาม มาร่วมเดินบนเส้นทางสีขาวกับเรา White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมรายการนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีดะวะห์นะครับซึ่งออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะครับผมอับดุลฟะตาห์ ยินนอดินเป็น ผู้ดำเนินรายการนะครับส่วนวิทยากรที่จะมาร่วมพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ วิธีการดะวะห์อย่างไรให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็สอดคล้องกับแนวทางที่อัลกุรอานและก็ซุนนะห์ได้วางไว้นะครับสอดคล้องกับมันฮัจของนบีมันฮัจของบรรดาซะละฟุสซอลิฮ์นะครับก็คืออาจารย์นาอีมนะครับวงศ์เสงี่ยมที่จะมาร่วมให้ความรู้แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์จงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะฮะในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันประเด็นต่อเนื่องนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับการดะวะห์ ด้วยฮิกมะห์
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่เรายังคงพูดคุยกันค้างคากันอยู่
ครับ
เราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะว่าการดะวะห์ด้วยกับฮิกมะห์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาที่ต้องการเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์เนี่ยอุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะห์
ครับ
จงเรียกร้องเชิญชวนไปสู่หนทางของอัลลอฮ์ด้วยกับฮิกมะห์นั้นเป็นคำสั่งนี้เนี่ยเราก็ได้ยึดถือในการเอามาเป็นแบบอย่างในการดะวะห์หรือเชิญชวนผู้คนเนี่ยให้มาสู่หนทางของอัลลอฮ์
ครับ
และเราได้กล่าวไปนะฮะในส่วนของฮิกมะห์ในการดะวะห์เนี่ยเราได้อธิบายไปแล้วความหมายของฮิกมะห์ต่างๆรวมถึงส่วนหนึ่งจากการมีฮิกมะห์ในการดะวะห์เนี่ยประการแรกที่เรากล่าวถึงคืออัลฮิรซุอะลัตตับชีรวะอะดัมุตตัมฟีร
ครับ
คือพยายามที่จะแจ้งข่าวดีแล้วก็ไม่
ไม่ไล่ตะเพิด
ไล่ตะเพิด
ครับ
นะฮะเราก็ได้กล่าวรายละเอียดไปประการที่2ก็คืออัลฮิรซุอะลัตตัยซีรวะอะดัมุตตะซีรคือการพยายามที่จะให้ง่าย
ครับ
อย่าทำให้ยากซึ่งเป็นสโลแกนที่อัลลอฮ์เป็นความปรารถนาที่อัลลอฮ์ต้องการที่จะให้กับบรรดาผู้ศรัทธายูรีดุลลอฮุบิกุมุลยุสรวะลายูรีดุบิกุมุลอุสรอัลลอฮ์ต้องการให้เกิดความง่ายดายสำหรับพวกเจ้าและไม่ต้องการให้เกิดความลำบากสำหรับพวกเจ้าอันนี้คือแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะบัญญัติศาสนาให้กับบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยได้ปฏิบัติตาม และประการต่อมาอันอัคซุ บินอัสบาบก็คือส่วนหนึ่งจากการดะวะห์ด้วยกับฮิกมะห์คือต้องยึดหลักการของเหตุและผล
ครับ
ดังที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้เป็นแบบอย่างในหลายๆอย่าง
ครับ
การอพยพของท่านก็ดีการออกสงครามในแต่ละครั้งก็ดีเนี่ยย่อมบ่งบอกว่าท่านนบีถึงแม้ว่าจะมีความมั่นใจต่ออัลลอฮ์ 100% เนี่ยแต่นบีก็ยังคง
ครับ มีการเตรียมตัวมีการวางแผน
เตรียมตัวแล้วก็วางแผน
ครับ
ครับผมยึดในหลักการของเหตุและผลนะฮะอินชาอัลลอฮ์ในวันนี้เราจะมาพูดกันต่อถึงประเด็นที่
4 ครับ
4 และประเด็นที่5อินชาอัลลอฮ์นะฮะ
ครับ ก็ประเด็นที่ 4 ในวันนี้ก็คือ วิเคราะห์ถึงผลลัพธ์นะครับ ก็คือมองถึงบั้นปลายแห่งการงานนั้นนะครับ ที่เราได้ทำไป คิดวิเคราะห์ก่อนว่าถ้าทำแบบนี้มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าลองทำแบบอื่นอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็น
ครับผมก็นี่เป็นส่วนหนึ่งอีกฮิกมะห์หนึ่ง
เรื่องแรก ครับ
ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ในหลักสูตรในการดะวะห์เชิญชวนผู้คนเนี่ยสู่ศาสนาของอัลลอฮ์นะฮะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ ครับ
โดยที่ฮุสนุนนัซรอิลาอาวากิบินอุมูรนะฮะเราจะชมทางอินเสิร์ตด้วยนะฮะว่าจะมีภาพประกอบในการที่จะอธิบายให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยเช่นเคยนะฮะในตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ร่วมพูดคุย
ครับ
ได้ร่วม สอบถามในสิ่งที่ยังสงสัยอยู่หรือใครที่จะแสดงความคิดเห็นที่อาจจะไม่ตรงกับเราเนี่ยเราก็พร้อมยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของท่านนะฮะ
ครับ
การมองบั้นปลายของการงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ
ซึ่งดาอีบางทีถ้าเราขาดการมองบั้นปลายตรงนี้เนี่ยอาจจะสร้างความเสื่อมเสียในการดะวะห์ของเราเนี่ยมากกว่าประโยชน์ก็ได้
ครับ
เราต้องในบางครั้งเนี่ยต้องมีการชั่งน้ำหนักระหว่างสองสิ่งว่าประโยชน์ที่เราคิดว่าจะได้รับจากการดะวะห์ตรงนี้เนี่ยได้เท่าหรือมากกว่าโทษที่จะตามมาไหม
ครับ
เพราะบางทีเนี่ยเราทำอะไรไปบางอย่างอาจจะเกิดโทษตามมาแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราไปดะวะห์คนหนึ่ง เป็นสาเหตุทำให้คนนั้นเนี่ย อาจจะฟังหรือว่าได้รับสารจากเราเพียงแค่ครั้งเดียว
อือฮึ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยไปพบกับ การแสดงออกของเราที่อาจจะผิดหรือว่าไม่ได้มองที่บั้นปลายของการงานเนี่ยอาจจะเป็นเหตุทำให้เขาเนี่ยต่อต้านหรือว่าไม่รับในการดะวะห์ของเราเลยก็เป็นได้
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่เรามองบั้นปลายของการงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้นะฮะว่าวะลาตะซุบบุลลซีนยะดอูนมินดูนิลลาฮิฟะยะซุบบุลลอฮะอะดวันบิฆอยริอิลม์อัลลอฮฺสั่งว่าสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ตำหนิด่าทอบรรดาผู้ที่ขอต่อผู้อื่นนอกจากอัลลอฮ์หมายถึงบรรดาผู้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือตำหนิบรรดารูปปั้นของพวกเขาเนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงอัลลอฮ์ถึงห้ามเอาไว้
ครับ
ทั้งที่การตำหนิของ
ครับ
การสักการะที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคือการกระทำที่ถูกต้องและเป็นความดีงามด้วย
ครับ ครับครับ
แต่อัลลอฮ์ห้ามตำหนิอันเนื่องจากผลลัพธ์ของมันเนี่ยอาจจะสร้างความรุนแรงบาปที่ใหญ่กว่านั้นอีก
ครับ
ฟะยะซุบบุลลอฮะอะดวันบิฆอยริอิลม์ เป็นสาเหตุทำให้พวกเขาเนี่ยมาด่าทออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความโกรธแค้น
ครับ อือฮึ
โดยปราศจากความรู้
ครับ
แสดงว่าอัลลอฮ์สอนแบบนี้ให้ผู้ศรัทธาได้เข้าใจเนี่ยเวลาจะไปเชิญชวนคนอื่นเนี่ยอย่าไปเชิญชวนด้วยวิธีนี้เพราะหากเชิญชวนด้วยวิธีนี้เรามองบั้นปลายว่าโอเคเราบอกว่าเราไปตำหนิพระเจ้าของคนอื่น
ครับ
มันอาจจะมันไม่ได้เป็นความผิดอะไรอาจจะเป็นความดีด้วยถ้าเรามองในมุมหนึ่ง
ครับ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่กุรอานพูดเยอะมาก
ใช่ฮะ
เรื่องราวของบรรดานบีเช่นนบีอิบรอฮีมอันนี้ก็พูดโดยตรงเลยว่าโอ้โหใช้ไม่ได้เลยพระเจ้าแบบนี้
ใช่ฮะแต่ว่าถ้าหากเราไปตำหนิโดยที่เราไม่คิดไม่ยั้งคิดก่อนเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เขามาตำหนิหรือว่ามาด่าทออัลลอฮ์
แต่ ครับ ครับ
การด่าทออัลลอฮ์เนี่ยเป็นบาปที่ใหญ่มาก
ครับ
เมื่อเทียบกับผลดีที่เราจะได้ตรงนี้เนี่ยนะ ถือว่าการละทิ้งในการตำหนิพระเจ้าของผู้อื่นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ศาสนาสั่งสอนมากกว่านะฮะนั่นคืออายะที่ชัดเจนนะฮะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนให้เราเนี่ยมองบั้นปลายเราเคยบอกหลายครั้งนะฮะว่าการที่เรามีความบริสุทธิ์ใจอย่างเดียว
ครับ ไม่พอ
แล้วเราทำตามที่เราคิดว่าดีเนี่ยก็ไม่พอ
ครับ
เราต้องมีการชั่งว่าที่เราทำเนี่ยอนาคตที่เราทำผลลัพธ์ของเราการกระทำของเราเนี่ย เป็นผลลัพธ์ที่ดีหรือไม่เนี่ยต้องมองด้วย
ครับ
นะฮะนั่นคือคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้แต่การกระทำของท่านนบีเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ช่วงที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยอยู่ที่มักกะฮ์ แนวทางของท่านนบีในการที่จะบอกซอฮาบะห์ให้ปฏิบัติตัวเนี่ยก็มีแนวทาง
ครับ
นบีห้ามซอฮาบะห์ไม่ให้ทำการญิฮาดขณะที่อยู่มักกะฮ์
ครับ
ถามว่าทำไม ซอฮาบะห์ไม่กล้าหาญหรือเปล่า
อือฮึ
ซอฮาบะห์กลัวตายหรือเปล่า ทำไมถึงห้ามไม่ให้ทำญิฮาดในขณะที่อยู่ที่มักกะฮ์เพราะ หากว่ามีบัญญัติให้ทำญิฮาดหากนบีสอนให้ทำญิฮาดในขณะที่อยู่มักกะฮ์เนี่ยเป็นไปได้ที่ ซอฮาบะห์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกเขาเรียกว่าล้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมดเลย
ครับ
จนกระทั่งมุสลิมไม่สามารถที่จะดะวะห์ในอนาคตได้ก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาเรื่องการญิฮาดมากล่าวในช่วงเวลาหนึ่งเวลาใดเนี่ยก็ต้องมองต้องคำนึงด้วย
ครับ อือฮึ
ท่านนบีเนี่ยห้ามซอฮาบะห์ซอฮาบะห์อยากที่จะต่อสู้
ครับ
บอกกับนบีแต่นบีห้ามเอาไว้ทำไมถึงห้ามเพราะนบีมองบั้นปลายว่าขณะนี้เนี่ยยังคงดะวะห์ได้อยู่แม้กระทั่งมุสลิมจะถูกข่มเหงรังแกอย่างมากมายซอฮาบะห์พร้อมจะสู้แต่นบีห้ามไม่ให้สู้ทำไมนบีญิฮาดไม่ดีหรอญิฮาดเนี่ยดีแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าฮิกมะห์คือการวางเอาความรู้มาใช้อย่างถูกที่ถูกกาลเทศะนี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ดี ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จนกระทั่งถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยค่อยนำเอาเรื่องนี้บัญญัติศาสนาเนี่ยก็เหมือนกัน บางอย่างเนี่ยบัญญัติศาสนาเนี่ยถามว่าดีทั้งหมดไหมดีทั้งหมดแต่ในบางช่วงเวลาเนี่ยบัญญัติศาสนาเนี่ยเราไม่สมควรที่จะนำเสนอในเวลานี้ ถึงแม้จะเป็นความจริงก็ตามเราถูกสั่งใช้ให้พูดความจริงแม้จะขมขื่นใช่
ครับ
แต่ในบางทีเนี่ยถ้าหากเราใช้ความจริงในขณะเวลานี้ อาจจะไม่เกิดประโยชน์ก็ได้เพราะบางทีอาจจะเกิดผลร้ายเนี่ยมากกว่าหรือคนที่เขารับฟังการดะวะห์ของเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้เข้าใจตรงนี้
ครับ อือฮึ
อย่างที่อาลีอิบนุอบีตอลิบเลยบอกว่าฮัดดิซุนนัสบิมายะอาริฟูน
ครับ
จงสนทนากับผู้คนเนี่ยในสิ่งที่เขารู้
อืมครับ
เราบอกว่าเราเนี่ยไปเรียนรู้มาเยอะใช่ไหมฮะเราจะเอาความรู้ทั้งหมดที่เราไปบอกที่เราเรียนรู้มาเนี่ยไปบอกกับเขาทั้งหมดเลยเนี่ยก็ไม่ใช่ฮิกมะห์ ขนาดครูนะฮะคุณอับดุลฟัตตาห์ขนาดครูเนี่ยสอนเด็กเนี่ยสอนวิชาเลขนะครูยังต้องมีฮิกมะห์ในการสอนเด็ก
ครับ อือฮึ
บอกว่าวิชาบวกลบคูณหาร วิชาหารเนี่ยเป็นวิชาที่เด็กต้องเรียนคูณเนี่ยต้องเรียน
ครับ
ไม่มีครูคนไหนเข้ามาเนี่ยไม่สอนจำนวนนับไม่สอนบวกไม่สอนลบมาสอนคูณหารเลยเนี่ยไม่มี
ครับ
ทำไมล่ะครูไม่มีความรู้เหรอ
มีครับ
ครูไม่อยากที่จะให้เด็กเนี่ยรู้การคูณการหารเหรอครูต้องการที่จะให้รู้แต่ทำไมครูไม่สอนเพราะครูเนี่ยต้องมีฮิกมะห์ในการสอน
ครับ
จะสอนเด็กเนี่ยต้องให้เด็กรู้เป็นขั้นเป็นตอนนับภาษาอะไรกับการดะวะห์เชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮ์เนี่ยก็ต้องมีขั้นมีตอนในการเชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮ์เช่นกันครับ
ครับเป็นตัวอย่างแรกนะครับที่ชัดเจนจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มองถึงบั้นปลายมากมากกว่านะครับไม่ เร่งรีบก็ถือว่าเป็นการไม่เร่งรีบนะครับแล้วก็ไม่ใช่ความผิดด้วยในการที่เราจะ ชะลอการ ขั้นตอนบางขั้นตอนในการดะวะห์ออกไปนะครับเพราะว่าเราพิจารณาแล้วว่า บั้นปลายของมันเนี่ยถ้าทนอีกหน่อยใช้วิธีอื่นน่าจะดีกว่า
ครับผมก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะอย่างเช่น
ครับ
อัลคิดรที่ว่าไปเจอนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนบีมูซาเนี่ยไปเจอท่านแล้วก็นั่งเรือไปพร้อมกับท่านคือต้องการที่จะศึกษาเรียนรู้วิชาที่อัลลอฮ์ประทานให้กับท่านเนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏว่าอัลคิดรเนี่ยไปทำลายเรือ
ครับ
ทำไมจะทำลายเรือนบีมูซาเนี่ยเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความรู้กับอัลคิดรรู้ว่าอนาคตของการที่ทำลายเรือเนี่ยมันมีผลดีแม้การกระทำตรงนี้เนี่ยจะเป็นผลร้ายก็ตามแต่อัลลอฮ์ให้ความรู้กับอัลคิดรเนี่ยว่าหากเวลาผ่านไปเนี่ยการทำลายเรือเนี่ยเป็นข้อบกพร่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อดีสำหรับเจ้าของเรือเพราะจะมีกษัตริย์ที่อยุติธรรมเนี่ยมายึดเรือพอเวลาเห็นเรือที่มีตำหนิแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่เอา
ให้ ให้รู้ ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
แสดงว่าตรงนี้เนี่ยก็บ่งบอกเหมือนกันว่าการมองถึงบั้นปลายเนี่ยจะทำให้เรา มีการกระทำเนี่ยที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น
ครับ
อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราไปทำอะไรที่เหมือนกับอันคิดนะเพราะอันคิดเนี่ยมีความรู้ว่าบั้นปลายจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราจะมาอ้างว่าไปทำอะไรที่มันเหมือนกับอันคิดเนี่ยไม่ได้เปรียบเทียบได้ไม่ทั้งหมดเพราะว่าอันคิดเป็น
<chuckles> ครับ ครับ
บุคคลที่อัลลอฮ์ได้ประทานความรู้ให้กับท่านเนี่ยโดยตรง
ครับ
นะฮะ ประการต่อมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นบุคคลที่มองอะไรเนี่ยมองไกล
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
แล้วก็คือไม่สนใจว่าเฉพาะเรื่องแค่ตรงหน้าอย่างเดียว
อือฮึ
แต่นบีเนี่ยมองการไกลอย่างเช่นตัวอย่างที่เราเคยยกไปแล้วคือการทำลายกะบะห์
ครับ
บางทีเนี่ยการละทิ้งอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่เกิดผล กับสังคมมากนักหรืออาจจะเกิดผลเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเนี่ย
ครับ
หากว่าการละทิ้งตรงนี้เนี่ยรักษาภาพรวมของสังคมเนี่ยก็จำเป็นที่จะรักษาไม่ให้เกิดความวุ่นวายในสังคมเนี่ยก็ต้องรักษาเช่นกัน
ครับ ครับ
อย่างเช่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ละทิ้งการทำลายกะบะห์ทำไม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ทั้งที่การบูรณะกะบะห์ใหม่ให้ถูกสร้างเหมือนกับสมัยนบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นความปรารถนาของท่านนบี
ครับ
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาด้วยเช่นกันแต่นบีละทิ้งทำไมป้องกันไม่ให้เกิดฟิตนะห์ในสังคม
ครับ ครับ
นบีบอกว่าถ้าหากว่าทิ้งตรงนี้เนี่ย มันป้องกันไม่ให้ผู้คนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามใหม่เนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมุฮัมมัดทำแบบนี้
อ่า
อาจจะสร้างกระแสให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีงาม
ครับ
ในสังคมก็ได้
ครับ
ซึ่งกระแสหรือว่าฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยถือว่ารุนแรงหรือว่าใหญ่โตกว่าการที่จะมาบูรณะกาบะห์ใหม่นบียอมที่จะละทิ้งการบูรณะกาบะห์เพื่อรักษาฟิตนะห์ไม่ให้เกิดขึ้นในสังคม
ครับ
แสดงว่ามุมมองท่านนบีเนี่ยนบีมองไกลมากนบีไม่ใช่มองว่าเฉพาะเรื่องแค่อยู่ตรงหน้าอย่างเดียวนบีเนี่ยสอนคือแบบฉบับของท่านนบีเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะเอามาปฏิบัติในทุกแง่มุม
ครับ
นบีเป็นคนที่มองไกล
ครับ
วิเคราะห์สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นบอกกับท่านหญิงไอชาว่าถ้ากลุ่มชนเธอเนี่ยไม่ได้เพิ่งเข้ารับอิสลามใหม่เนี่ย
ฉันจะ
ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เพียงแค่
ครับ
ผิวเผินเนี่ย
ฉันจะจัดการแล้วกลับบ้านเนี่ย
จัดการทำลายกาบะห์ใหม่แล้วแต่นบีคือต้องการที่จะรักษาสภาพสังคมเนี่ยให้มีความสงบสุข
ครับ ครับ
ไม่ต้องการที่จะให้เกิดฟิตนะห์ในสังคม ยอมที่จะละทิ้งการบูรณะกะบะห์ใหม่แม้ว่าจะเป็นเจตนารมณ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ตามนะครับ
ครับ
ครับผมประการต่อมาที่บ่งบอกได้ เห็นชัดสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงสังคมนะฮะจริงๆอาจจะมีตัวอย่างที่เราเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาได้คือคนที่ไปดะวะห์บุคคลที่อยู่ในสังคมเนี่ย บางครั้งถ้าหากว่าสังคมกำลังทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมใดอยู่หากมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับสุนนะห์ของท่านนบี
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นที่เรียกว่าคีลาฟเอาลา ไปขัดแย้งกับสิ่งที่สมควรกว่า
ครับ
ซึ่งบางทีถ้าหากว่าเราไปเปลี่ยนแปลงสังคมในขณะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายเนี่ยมากกว่า
อือฮึ
อย่างเช่นตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดนะฮะ เช่นการละหมาดตะเราะวีห์
ครับ
จะเป็นคนเราบอกว่าละหมาดตะเราะวีห์เนี่ยคือชัดเจนว่าที่ดีที่สุดเนี่ยคือปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีคือ
11 รอกาต
11หรือว่าไม่8 รอกาตตะเราะวีห์แล้วก็3
อ่าครับ
รอกาตวิเตรใช่ไหมฮะนี่คือแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
วิเตสครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แต่ว่าไม่มีอุลามะที่เขาบอกว่าการละหมาด20 รอกาตเนี่ยถือว่าเป็นบิดอะห์หรือว่าเป็นอะไรทั้งสิ้นฮะ
ครับ
ถ้าสมมติเราเห็นว่าละหมาด8เนี่ยดีกว่า20เราสามารถที่จะกระทำได้เนี่ยก็กระทำ
อือฮึ
หรือว่าอยู่ในหมู่เพื่อนของเราที่เป็นนักศึกษาด้วยกันเนี่ยสามารถพูดคุยได้เนี่ยเราก็พูดคุย
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งจากการฮิกมะห์การใช้ฮิกมะห์ในการดะวะห์เนี่ย
คือไปเปลี่ยนเลย
สมมุติเราไปสู่กลุ่มชนหนึ่งหรือไปสู่ตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยที่เขาละหมาด
ครับ
วิเตรละหมาดตะเราะวีห์เนี่ย20 รอกาตหรือว่า 23 รอกาตเนี่ยสมมุติว่าแล้วเราบอกว่า8เนี่ยดีกว่าเราเชื่อว่า20เนี่ยก็ใช้ได้แต่เราบอกว่า8ดีกว่าแล้วเราเอาเหตุผลที่ว่าดีกว่าเนี่ยไปเปลี่ยนสังคมซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะเกิดฟิตนะห์
ครับ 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 ครับ
ขึ้นในสังคมเนี่ยมากกว่า
คนอาจจะไม่มาละหมาดเลยด้วยกับความไม่เข้าใจ
คนอาจจะมาไม่ละหมาดเลยหรืออาจจะเกิด2ฝ่ายละฝ่ายหนึ่งบอกว่า8ดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า20ก็ดีแล้ว
ครับ อือฮึ อือฮึ
อาจจะสร้างฟิตนะห์ให้เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าการละทิ้ง
ครับ
ในการเชิญชวนสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนเราเชื่อว่า8เนี่ยดีกว่าใช่ไหมฮะและทิ้งตรงนี้เนี่ยถือว่าดีกว่าและทิ้งเราปล่อยให้เขาทำไป20เราก็มีความเชื่อว่าไม่ได้ผิดอะไร
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้มีอุลามะคนไหนที่มาตำหนิว่า20เนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดเป็นการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์เช่นกัน
ครับ ครับ
แล้วแสดงว่าเราก็จะไม่เอาเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้สร้างความดีงามอะไรขึ้นมากมายในสังคมเนี่ยเอามาใช้แต่ถ้าหากว่ามันอยู่ในกลุ่มบุคคลที่เขาเริ่มจะเข้าใจในศาสนาแล้ว
อือฮึ ครับ
เราอาจจะไป
สามารถพูดคุยได้
ใช่ฮะ
ทำความเข้าใจได้แล้วก็ ดูแล้วว่าเปลี่ยนได้แล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบกับวงกว้างก็
เราก็สามารถที่จะพูดคุยได้ในหมู่นักศึกษาหรือหมู่คนที่พอจะเข้าใจแล้วหรือสมมุติว่าคนเขาอ่านกุรอานฉบับปากีสถานสมมตินะฮะ
ดีกว่า ครับ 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 ครับ
คนค่อยอ่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ่านมา 40ปีแล้ว
วันหนึ่ง อ่านมา40ปีวันหนึ่งเราบอกว่าอ๋อเราไปดูฉบับของมะดีนะห์เนี่ยมันค่อนข้างจะสากลกว่า
อ่า
การอ่านน่าจะมีอะไรที่มันถูกต้องมากกว่า
ครับ
เราก็ไม่สมควรที่จะเอาตรงนี้เนี่ยเอาไปได้วะ
เอาไปยัดเขา
กับคนกลุ่มหนึ่งที่เขาอ่านแบบนี้มาตลอดไปแล้ว
ครับ
อาจจะเป็นสาเหตุการไปได้ว่าสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่ากุรอานฉบับมะดีนะห์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ดีกว่าฉบับของปากีสถานเราบอกว่ามันดีกว่าสำหรับเรา
อืม
แต่ว่าพอเราไปเชิญชวนเขาแล้วเนี่ยแทนที่เขาจะอ่านปากีเขาบอกว่าเราบอกเขาว่าอ่านมะดีนะห์สิดีกว่าพอเขาเริ่มมาอ่านฉบับมะดีนะห์อ่านผิดบ้างถูกบ้างสุดท้ายเขาบอกว่าอย่างนี้ไม่อ่านแล้วยากเหลือเกินทำไมศาสนานี่ยากเหลือเกินตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ฮิกมะห์ในการดะวะห์
อ่า ทีนี้ผิดเลย ครับ ครับ ครับ
ในการที่เราจะไปเชิญชวนสิ่งที่มันอาจจะดีกว่า
อือฮึ
ซึ่งการอ่านกุรอานฉบับปากีเนี่ยก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไร
ครับ
แต่เราอาจจะมองว่าตรงนี้ดีกว่านะดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปเชิญชวนประเด็นตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าไม่สมควรในการที่จะไปด่าว่าคนให้มาสนใจในเรื่องที่มันแค่เหลื่อมล้ำกันนิดหน่อย
ครับ ครับ
แต่สมมุติว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาอาจจะแสดงความเข้าใจให้กับเขาเนี่ยได้อันนี้อีกกลุ่มชนหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีอีกหลายตัวอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์อย่างเช่นหะดีษบทหนึ่ง
สอง ครับ
ที่บอกว่านบีเนี่ยมองบั้นปลายความรู้เนี่ยบางทีความรู้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเสนอความรู้ในเวลานั้นเลยทีเดียวเนี่ยไม่จำเป็นบางทีเราอาจจะเก็บความรู้ตรงนี้ไว้ก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆทยอยเนี่ยบอกให้กับบางบุคคลบางกลุ่มชนที่เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้บางคนในสังคมขณะนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถจะรับรู้ความรู้อะไรบางอย่างได้
อือฮึ
เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องบอกเขาไม่ถือว่าเป็นการปกปิดนะฮะถือว่าเป็นการลำดับขั้นตอนอย่างเช่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษชัดเจนนบีบอกว่ามามินอะฮัดินยัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ไม่มีคนใด
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่กล่าวปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซิดกอนมินกอลบิฮีด้วยความจริงใจที่มาจากหัวใจของเขาอิลลาฮะรอมะฮุลลอฮุอะลันนาร์นอกจากอัลลอฮ์เนี่ยจะห้ามเขาไม่ให้ตกนรกของอัลลอฮ์
ครับ
มุอาซอิบนุญะบัลที่ได้ยินหะดีษนี้เนี่ยบอกว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์อัฟลาอุคบิรุบิฮินนาสฟะยัสตับชิรู
ครับ
ฉันจะไม่บอกผู้คนหรือเขาจะได้ดีใจกัน
อืม
นบีบอกว่าอีดันยัตตะกิลู ถ้าหากท่านนะนำเอาเรื่องนี้ไปบอกกับผู้คนเนี่ยผู้คนก็จะตายใจกัน
ครับ
และนบีอีกรายงานหนึ่งท่านนบีบอกว่า อย่าไปบอกละอินนีอะคอฟุอายะตะกะลูฉันเนี่ยเกรงว่าผู้คนเขาจะตายใจหมายถึงว่าเขาจะยึดว่ากล่าวไปเถอะว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์มุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์
จะ ครับ
แล้วเขาจะไม่ทำความดีอะไรเลย
ครับจะคล้ายๆกับ สังคมบ้านเราในปัจจุบันนี้ที่มีความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างเกี่ยวกับหะดีษบทนี้หรือบทอื่นๆที่รายงานคล้ายๆกันว่า
ครับ
ใครกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่พอแล้วนะครับพอชวนให้ทำความดีไม่เป็นไร
ครับผม
มีกะลิมะแล้วเดี๋ยวก็เข้าสวรรค์เองนะครับหะดีษบทนี้ชัดเจนนะครับนบีได้ห้ามท่านมุอาซบินญะบัลว่าอย่าเพิ่งบอกใคร
ครับ
นะครับไอ้รอไปก่อนนี่นบีพูดถึงคนในยุคซอฮาบะห์เลยนะฮะ
ครับผม
คนที่ดูว่ามีความใกล้ชิดกับศาสนามากกว่าเข้าใจศาสนามากกว่าแต่นบีก็ยังกลัวว่าหากได้รับรู้หะดีษบทนี้ เร็วเกินไปเนี่ย
เขาจะไปเข้าใจผิด
เขาอาจจะไปเลย
ใช่แม้ว่าสิ่งที่นบีบอกไปจะเป็นสัจธรรมเป็นความจริงนบีไม่ได้พูดเท็จแต่ช่วงเวลาในการที่จะบอกหรือว่ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มคนที่จะบอกเนี่ยก็ต้องดูเช่นกันนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
และอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนก่อนจะพักเบรกในช่วงแรกนะฮะ
ครับ
ก็คือสนธิโฮไดบียสนธิสัญญาโฮไดบียะห์
ครับ
ที่นบีเนี่ยยอมรับกับบรรดามุชริกินมักกะเนี่ย
ครับ
ทั้งที่สนธิสัญญาเนี่ยดูเพียงผิวเผินแล้วเนี่ยมุสลิมเสียเปรียบเนี่ยมากนะฮะ
อือฮึ
สนธิสัญญาข้อแรกคือ นบีเนี่ยต้องการที่จะเดินทางกับซอฮาบะห์ใช่ไหมครับไปทำอุมเราะห์ในปีที่6 ของฮิจเราะห์ศักราชปรากฏว่าชาวกุเรชเนี่ยเขามาห้ามนบีและสุดท้ายเนี่ยเกิดสนธิสัญญาขึ้นมี4ข้อ
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่ง4ข้อนี้ในหลายข้อที่บรรดามุสลิมเนี่ยได้รับ ข้อเสียเปรียบเนี่ยมาก
ครับ
ข้อแรกคือหยุดทำสงครามระหว่างกันใน10ปี
ครับ
ข้อที่2เนี่ยคือ ให้ทำอุมเราะห์ในปีหน้าปีนี้เนี่ยให้กลับไปมาทำได้เพียงแค่3วันอันนี้มุสลิมเสียเปรียบอย่างชัดเจนมุสลิมต้องการมาทำอุมเราะห์ไม่ต้องการทำสงครามประการที่3คือใครในหมู่ชาวกุเรชเนี่ยจะมาสวามิภักดิ์กับมุสลิมเนี่ยต้องส่งคืน
ครับ อือฮึ
แต่มุสลิมจะไปสวามิภักดิ์กับชาวกุเรชเนี่ยไม่ต้องส่งคืน
ครับ
อันนี้ก็ดูเสียเปรียบแล้วข้อที่4ข้อสุดท้ายคือกลุ่มอาหรับกลุ่มไหนเนี่ยจะสวามิภักดิ์กับใครก็ได้ซึ่งซอฮาบะห์หลายท่านเนี่ยมองแล้วว่ามุสลิมเสียเปรียบมาก
ครับ
เรายอมไม่ได้นบีแต่นบียอมทำไมนบีเนี่ยวิสัยทัศน์เนี่ยไกลกว่าบรรดาซอฮาบะห์
ครับ ครับ
นบีมองว่าหากรับเอาสนธิสัญญาตรงนี้เนี่ยสงบศึก10ปีเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีสำหรับมุสลิมมากมุสลิม
ดะวะห์ได้อีก 10 ปี
กำสัจธรรมอยู่ สามารถดาวาได้10ปีโดยที่ชาวกุเรชเนี่ยไม่มารบกวนบรรดามุสลิมเลย
ครับ ครับ อือฮึ
นบีมองแบบนี้แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็มายืนยัน
ครับ
ว่าการทำสนธิสัญญาในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพิชิตครั้งยิ่งใหญ่
อือฮึ
สนธิสัญญาที่เหมือนกับมุสลิมจะเสียเปรียบอย่างชัดเจนเนี่ยแต่อัลลอฮ์การันตีบอกว่าการทำสนธิสัญญาในครั้งนี้เนี่ยคือการพิชิตที่ชัดเจนอินนาฟะตะฮนาละกะฟะตะฮัมมุบีนาแท้จริงเราได้พิชิตให้กับพวกเจ้าแล้วซึ่งอะไรซึ่งการพิชิตครั้งอย่างชัดเจนมูบีนา
เสียเปรียบครับครับ ครับ ครับ
แสดงว่าการที่ท่านนบียอมรับสนธิสัญญาฮุดัยบียะห์ที่ดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบที่ดูเหมือนว่าจะยอมกับผู้ปฏิเสธศรัทธาในบางครั้งเนี่ย
ครับ
ที่แท้จริงแล้วเนี่ยบั้นปลายของการงานเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ ที่สวยงามกว่า
ดีกว่าครับ
นบีสามารถดาวะได้ขณะเดียวกันก็เป็นสัญญาหรือว่าเป็นโอกาสที่ท่านนบีจะไปพิชิตมักกะได้เช่นกัน
ครับ
นะฮะนั่นคือในช่วงแรกที่เราจะฝากไว้นะฮะ
ครับก็เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับจะกลับมาใหม่ในช่วงหน้านะครับในหัวข้อเดิมนั่นคือการมองถึงบั้นปลายของการงานนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงมือกระทำหรือนำเสนออิสลามในรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดออกไปครับพักกันสักครู่ครับ
White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง